All I wanted was a bit of honesty, but you were fronting, you never really wanted me. When I asked you if you wanted to be more than friends, you went ahead and lied.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZCart Channel ของเราอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ได้มีโอกาสใช้วันหยุดออกไปข้างนอกนะครับ เลยจะมาทำ Vlog One Day ให้ดูกันนะครับ วันนี้เราเดินทางด้วย Airport Link นะครับผมแล้วก็ไปต่อ MRT นะครับทุกคน แล้วก็ไปลง MRT หัวลำโพงนะครับ วันนี้เราจะไปดูนิทรรศการศิลปะกันนะครับ เรานั่งวินนะครับจาก MRT หัวลำโพงนะ ถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะอยู่ประมาณ 20 บาทครับทุกคน นั่งมาแป๊บเดียวนะก็ถึง River City เลยครับ ซึ่งก็จะเป็นที่ที่รวบรวมนิทรรศการศิลปะไว้เยอะมากๆเลยนะครับ Exhibition แรกที่เราจะไปดูชื่อว่า The New Ark ครับ ห้องสำหรับวิญญาณและเวลา ความรู้สึกแรกที่เข้าไปเลยเนี่ยรู้สึกแบบกลัวๆนิดนึงนะ เพราะด้วย mood and tone ของเขาเนี่ยจะมีความมืดๆหน่อยใช้โทนสีแดงนะ ก็จะมีงาน painting นะครับผม แล้วก็อันนี้เลยจะเป็น Sound Art ครับเขาให้เราไปกดตัวโน้ตนะครับผมให้ครบนะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน จริงๆ เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีงานประติมากรรมด้วยนะ แล้วก็มีทั้งมัลติมีเดียทั้งเสียงกลิ่น แม้กระทั่งแสงนะครับที่แบบเป็นงานชิ้นนี้ออกมานะทุกคน เป็นงานประติมากรรมที่มีแสงอยู่ข้างในนะ อยากให้ทุกคนฟังเสียงข้างในครับ มัน feel เหมือนแบบอยู่บนสวรรค์หรืออยู่บนพิธีกรรมอะไรสักอย่างลองฟังเสียงดูนะ ไปกันต่อกับ Exhibition นี้นะครับ เราขอเรียก Exhibition นี้ว่าเด็กหญิงยินดีที่ไม่มีเพื่อนนะครับผมเป็น Exhibition ของคุณฟ้านปีตินะครับ ศิลปิน Illustrator นะครับ งานลายเส้นละเอียดมากๆนะครับ เป็นนิทรรศการที่เหมือนเราเข้าไปสำรวจในห้องนอนของเด็กหญิงคนหนึ่งเนาะห้อมล้อมไปด้วยแบบว่าป่านะครับผมน่ารักมากๆ character แต่ละ character คือน่ารักจริงๆ เราแอบไปอ่านเรื่องราวความรู้สึกต่างๆในไดอารี่ของเขานะครับที่บันทึกไว้เนี่ยรู้สึกว่าคล้อยตามกับเขาไปด้วยนะครับ
โอเคครับผมเมื่อกี้ก็เข้าไปดู Exhibition ทั้ง2 Exhibition มานะครับชอบทั้ง2 Exhibition เลยเนาะแต่ว่า Exhibition ที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้นี้ก็คือ เป็นแบบเด็กหญิงยินดีที่ไม่มีเพื่อนนะครับผมเป็นการแบบเล่าเรื่องราวไดอารี่ของเขาในวัยเด็กเราก็รู้สึกว่าแบบ เราชอบลายเส้นของเขาเราก็รู้สึกประทับใจกับลายเส้นของเขามากๆตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะเพราะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเลยนะครับข้างๆ River City เลยนะครับจะมีร้านเล็กๆร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านว่าเฟิร์นจูนะทุกคนเป็นร้านที่แบบว่าคนรีวิวเยอะมากแล้วเราก็เห็นเขารีวิวกันเยอะเราก็เลยอยากมาลองนะครับผมเป็นร้านแบบสไตล์จีนๆหน่อยนะฮะเราลองไปดูกันว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับ จ่ายตังค์เลยไหมครับ
แค่บะหมี่ใช่ไหม
ครับผม
เอาเส้นกลมหรือเส้นแบนคะ
เส้นกลมหนึ่งแล้วก็แบนหนึ่งครับ อันนี้นะครับเราได้มาแล้วนะครับ น้ำฟักข้าวอย่างเดียวได้ครับ1 ขวด
ลองทานดูก่อน
ได้ครับ รสชาติมันจะเป็น feel
หอมหวานสดชื่น
คล้ายๆน้ำแบบน้ำตาลสดน้ำอ้อยอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับผม
50ครับ
50โอเค นี่นะครับทุกคน น้ำฟักข้าว พอเรากินเผ็ดๆมาของอันนี้ใช่ไหมแล้วพอได้น้ำอันนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบ ช่วยตัวนี้ช่วย อย่างหนึ่งที่คุณป้าเขาบอกเมื่อกี้ก็คือน้ำจับเลี้ยงก็เราก็เคยแบบคุ้นชินกันแล้วเนาะพวกน้ำจับเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากลองฟักข้าวดูเพราะมันแปลกด้วยแล้วขวดสวยด้วยนะทุกคนมันผ่านไปไวมากๆครับแป๊บเดียวเท่านั้น อันนี้เรามากัน2คนนะครับผมถ้วยแบบปานกลางปานกลางไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากแต่แบบอิ่มอิ่มเลยกินแล้วอิ่มเลยนะครับนอกจากเป็นบะหมี่แล้วมันก็จะมีเกี๊ยวซ่านะครับที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆของร้านนี้เนาะ แต่ว่าเกี๊ยวซ่าเราคงต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้อิ่มบะหมี่มากๆนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังเดินจาก River City นะครับผมไป Warehouse 30 นะครับทุกคนซึ่งมันอยู่ใกล้กันนะนิดเดียวเองเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงนะครับทุกคนจริงๆอ่ะไม่รู้เลยเว้ยว่างานไอ้ Warehouse 30 เนี่ยมันมีงาน Exhibition ไหนอยู่บ้างนะครับเพราะปกติมาก็คือจะไม่ค่อยได้ดูอะไรเลยคือมาแบบสุ่มๆเลยว่ามันจะมีงานอะไรบ้างถึงแล้วฮะเดินแป๊บเดียวจริงๆ
Y así pretendes que no hay nada. Te vi con todo ese movimiento. A ver si miradas cruzan dirección. Si
ที่เราก็เข้าไปดูที่ Warehouse มานะฮะ ก็จะมีงาน Abstract ศิลปินชื่อปิ๊บหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยว insert แล้วเดี๋ยวมาเล่าอีกทีแล้วกัน แต่ว่างานข้างในของเขาอ่ะก็จะเป็นงาน Abstract ทั้งหมดเลย มันมีความเสน่ห์มันมีอารมณ์ใส่เข้าไปในงานนั้นๆด้วยอย่างเงี้ยด้วยโทนสีที่เขาใช้เทคนิคของเขาที่ใช้แบบเนื้อสีเยอะๆ ใช้การปาดสีหรือการสาดสีอะไร มันทำให้เรารู้สึกว่างานมีคุณค่ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวาดรูปเล่นกันชิลๆเป็น mission ที่เรารู้สึกว่าอยากออกมาหาอะไรทำข้างนอกบ้านบ้างนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราจะไปวาดรูปที่สวนเบญจนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสีน้ำของอันนี้นะครับ แล้วก็พู่กัน ประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้ก็วาดเสร็จไปแล้วนะครับ ด้วยความไวแสงภาพที่ออกมาก็ไม่ค่อยแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่ มันรีบด้วย เพราะว่ากลัวแสงหมด เน้น feeling แล้วกัน เน้นแบบเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนั่นแหละทุกคนก็ภาพก็จะประมาณนี้นะครับจริง ๆ การที่เรามาวาดรูปอะไรแบบเนี้ยเล่นๆ โดยไม่คิดอะไรเยอะเลยอะไม่รู้เลยว่าจะวาดรูปอะไร ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรสนุกอีกแบบหนึ่งครับทุกคนไปละ เดี๋ยวเราไป ดูสวนที่ กัน
ก็สำหรับคลิป one day ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สนุกแล้วก็ได้พักผ่อนในวันหยุดนะครับผม feel good มากๆนะครับบรรยากาศตอนกลางคืน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน